ครับพบกับช่องน้านาย family วันนี้เรามา
หว่านปุ๋ยครับผม
หว่าน
สวัสดีครับน้านาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับผม ครับ เดี๋ยววันนี้น้านายกับน้องเจ้านายนะครับ กับน้องไก่นะครับ มาหว่านปุ๋ยนะครับ หลังจากที่เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เลิกงานแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวน้านายจะลงหว่านปุ๋ยนะครับ น้ำท่าดีมากเลยนะครับผม ว่าทำนาปรังครั้งแรกของน้านาย <laughs> นะครับ ปีนี้ปีแรกนะครับ แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วพอดีทางเซียนสูบสระนะครับ ก็สูบสระใหญ่พอดีเลย เราก็ได้รับอานิสงส์นะครับ รับน้ำจากสระใหญ่นะครับ มาเก็บไว้ตรงที่ที่นาเราพอดีเลยนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก่อนที่เขาจะสูบน้ำนะครับ เอาปลาเนี่ยนะครับ นานี่แห้งหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้ว แห้งขอดแล้วนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ก็พอเขาสูบน้ำขึ้นมาปั๊บ น้านายก็มีน้ำเก็บไว้แล้วนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆเลยครับ ปีนี้ทำนาโชคดีจริงๆครับผม ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ หว่านไปแล้วมันก็เขียวเป็นหย่อมๆ หย่อมๆ <laughs> ทีนี้น้านายก็ต้องมาซ่อมใหม่นะครับ ตัวที่เหลืองๆเนี่ยนะครับ คือเกิดไม่ทันเขาแน่นอนนะครับ น้านายก็เอาใช้ปุ๋ยมาหว่านอีกสักถุงหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขียวพร้อมๆกันนะครับ นะ เดี๋ยวน้านายต้องให้ตากล้องนะครับ ถ่ายให้นะครับผม กลับกล้องก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ อย่ามือสั่นนะลูก อย่าสั่นนะ ระวังตก ระวังตกกันนะ ครับ เดี๋ยวน้านายจะหว่านปุ๋ยแล้วนะครับผม
ครับ
หว่านปุ๋ยนะฮะ
โอ้ย
ปุ๋ยมันหว่านไม่ได้ครับผม เพราะว่า
ขออภัยด้วยนะครับ ที่มันเป็นหลุมอะ
แล้วก็
มูลไส้เดือน
อะไรนะ
มูลไส้เดือนคือขี้ไส้เดือน
ขี้ไส้เดือน
น้านาย
ไม่หว่านไม่ได้
ตอนนี้ก็เริ่มใส่แล้วนะคะ
บรรยายไปเลยลูก บรรยาย นาปรังครั้งแรกในชีวิตครับผม
นานี่ นาเราก็เริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะครับ เพราะเรามา
หว่านปุ๋ย
ทุกปีหรือทุกวัน ตอนนี้น้านายเริ่มหนักแล้วนะครับ
กระเป๋าไว้นี่ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่ จะเป็นแบบนี้กันนะครับ น้านายก็ไปที่กระท่อมเล็กของเรา
ถ่ายไว้ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว หนูก็สต็อปปุ๊บ เวลา ถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆ เดี๋ยวให้
น้านายกลับมาแล้วนะคะ
ระวังตกน้ำ <laughs> มีน้ำเยอะด้วย
น้ำไม่เยอะ
เราลงแล้วครับ ตรงไหนที่มันเหลืองๆ เหลืองๆก็ไม่ทันเขานะครับ น้ำเต็มเลย
ง่ายไปแล้ว น้าไหนเริ่ม ขอโทษนะครับเมื่อกี้ไม่ถนัดจริงๆ น้าไหนก็เริ่ม หว่านทั้งหมด เลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นั่นเห็นน้านายไหม นั่นเห็นอยู่เนาะ น้านายเริ่มออกไปแล้วนะครับ ขอนั่งนะครับขออนุญาตนั่ง นั่งตรงปุ๋ยเรานี่แหละ น้านายเนี่ยยังเห็นอยู่เลย ถ้าน้านายไปตรงนู้นหัวนะ ตรงนู้นนะจะมองไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะครับ
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ลูก
นั้นนายบอกให้เราไปถ่ายตรงนี้ นะครับ
ตรงนั้นมันร้อน
น้านายเนี่ย
ตรงนี้มันเหลืองอยู่
ตรงนี้ยังเหลืองๆนะครับ
ตากล้องมืออาชีพครับตากล้องไข่ไก่ ไข่ด้วย ตากล้องเจ้านาย
ถ้าสมมติตรงไหนเหลืองแบบ หวานหมดเลยนะครับ
ครับ ให้มันเหลือง นะดินแข็งแล้วครับตัวนี้ดินแข็งมากเลย
เริ่มดินแข็งแล้วนะ
ดินแข็งมาก ขนาดมีน้ำ
นั้นนายนะก็เริ่มแบบ หว่านปุ๋ยไปทีละนิดทีละหน่อย เมื่อกี้มันเป็นกระท่อมนะครับขออภัยคนที่แบบ เมื่อกี้ต้องขอโทษอย่างหนัก เลยนะครับ ผู้ชม น้านายจะอยู่ตรงกลาง หรือเปล่านะโอ้ไม่ใช่นะ เราต้องไปก่อน จะตกอุ้ยเมื่อกี้เกือบตกครับ โอ้ย โอ้ยขอโทษนะครับขอโทษ เมื่อกี้เผลอใส่หมวกมันหลุดครับ หนูสต็อปแล้ว แล้วหนูก็ถ่ายใหม่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยวะ น้านายเหมือนจะขึ้นแล้ว
วันนี้เราต้องโฟกัสกับเท้ามาก น้ำมันไหลอะทุกคนอยากเล่นน้ำกันนะ กันเลย ที่ขอไฟนะครับ แต่ไม่แตกนะเอ้ยไม่แตกนะ เมื่อกี้แบบ โอ้ยเนาะ เมื่อกี้ลื่นนะคะเมื่อกี้ลื่นมาก มันลื่นจากเท้าที่เราไปเหยียบน้ำใช่ไหมพอผ่านดินเดี๋ยวมันก็จะลื่นแล้วทำแบบนี้รู้ จับตกดีนะที่ ตกมาเลย โทรศัพท์ไม่หล่นนะเออก็ตรงนั้นมันเป็นหญ้าหรือเปล่า พรุ่งนี้ก็กล้องน่าจะถ่ายไม่ติดอะจะถ่ายไม่กล้องนะครับก็ ได้แล้วมันก็แบบที่แล้วเราก็ไม่ค่อยเห็นอะไร นะคะ อุ้ย เกือบหมดแล้ว ทำไมฉันเปียกไวจังเนี่ย เมื่อกี้ก็ อุ้ย หมดแล้ว อุ้ย หมดแล้วจ้าทุกคน นั่นไง นั่นไง เจ็บมาก ครับ น้านายจะบอก น้านายเนี่ยจะทำให้หมดเลย อุ๊ย ชอบใส่มากเลย เออ ดูสิทุกคน
ตอนนี้เราจะโฟกัสกับน้านายคนเดียวไม่ได้ ต้องโฟกัสกับทางด้วยนะครับ เด็กดีต้องมีน้ำใจ อุ๊ย ลืม โอ๊ย เรามาถึงน้านายแล้ว โอ๊ย กว่าจะมาถึงนะครับ ไม่แตก ต้อง ไม่ ร้อนอ่ะ ร้อนตรงไหนก็ร้อน ร้อนเลย ฮะ
ปลาบอก
ฮะ
เสียงปลาบอก
ใช่ พ่อ เหลืออีกครึ่งใช่ไหม หมดแล้ว เหลืออีกหนึ่งครุสุดท้าย ตอนนี้เราจะโฟกัสกับน้านายคนเดียวไม่ได้ เราต้องโฟกัสทางด้วย เพื่อเราจะล้มเหมือนเมื่อกี้อีก เมื่อกี้กล้องไม่เป็นไรนะ ป๊าด กล้องรอดได้ไงวะ จะไปรอตรงนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปรอตรงนั้นกัน เราเดินไปกัน ไปรอตรงนั้น น้านายจะเสร็จแล้วไง นะครับ น้ำใสจัง แต่ผมน้ำเราดำปิ๊ดปี โอ้ย สวยมาก มาถึงตรงยากแล้ว เย้ แต่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ตอนลงอะยาก มาแล้วจะเสร็จแล้ว น้องผี โอ้ คุณยายสปี ควายรถ ถึงก่อนจ้า ทำไมชอบลืมใส่ ไข่ว่า น้านายตะลุยเลย น้านายก็จะเสร็จแล้ว หรือเปล่า หรือเปล่าด้วยนะ ประเด็นอะหรือเปล่า พ่อ ชูหน่อย เหลืออีกกี่ ฮะ เหลือที่โปรยอะ เหลือปุ๋ยอะ เหลือปุ๋ยกี่ ฮะ เหลือปุ๋ย มันจะหมดแล้วนะ อุ้ย ปลาไก่นะ สเต็ปโปรยเค
หมดแล้วครับ
ปุ๋ย ผม สเต็ปโปรยปุ๋ยเนี่ย
ให้เขียวพร้อมๆ
น้านายไม่เป็นรองสองรองใครเลย
ไปทางนู้นครับ ไปเลยข้างบน
ไปรอด้านบน
เดี๋ยวไม่ทันเขา
เหมือนกระท่อมร้างเลย ว้าย
มันเกิน
อุ้ย
เอาละครับ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โบเบแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการล้างขา
อุ้ย สเต็ปน้านายนี่ทำให้นะมือน้านายเปื้อน
น้านายเขียวเลย
เขียวเหมือนทานอสเอ้ยเขียวเหมือนอะไรนะมันตัวเขียวเขียว อ๋อเดอะฮัก <laughs> น้านายเหมือนเดอะฮัก
โอเค
เสร็จแล้ว
นะ
กี่ครุสามครุหมดแล้วนะครับ ตักมาทำไมเอ่ย ตักมาล้างมือ วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณ
กดกระดิ่ง
ลุงติงด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกับภารกิจครั้งนี้กับการ
โบย
หว่านปุ๋ยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับฝีมือการถ่ายโดยน้อง เจ้านายน้องไก่นะครับผม
ยังไม่ค่อยคล่อง
ยังไม่ค่อยคล่องเนาะอ๋อนี่ฮะเดี๋ยวนาของเราก็เขียว เก็บอุปกรณ์กลับบ้านครับผม ไปบ๊ายบาย